วิว นกบินวิวบอกเลยตาเล่ดูนกหน่อยนกจะบินไปแล้วนะ วิววิววิว นกพลอยนกพลอยมานี่ นกพลอยมานี่มามายืนนี่มายืนตรงนี้นกพลอยอ่าอ่าอยู่กับน้องอ่ะอ่ะนกวิวตาดิวตา ให้จักรจี้เขา
เจ๊เจ๊จับก็กินให้หนูเลย
อ๋อ อาจารย์อาจารย์นกบินนกบินก่อนนกจักรจี้ อ่ะนก นกเอาเสียงทำเสียงกบมาดิ
โอ้
อบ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 
อามาแม่
ทำอย่างนี้เหรอลูกอ๋อทำอย่างนี้เหรอ อ๋อนี่
พายรถ
อ๋ออย่างพี่พลอยทำอย่างนี้ใช่ไหม อบ อบอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ ไปเลย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
พี่แจ๊
จ๋าแล้วเต่าล่ะคะเต่าทำยังไง เต่า <laughs> เต่าพี่พลอยเต่าเต่าเพชร
น้ำเป็นแบบ
ใช่
นี้
แล้วแล้ว แล้วกระต่ายทำยังไง นี่กระต่ายหันหน้าไปให้ยายดูหน่อยกระต่าย กระต่ายกระต่าย
อะไร
เสิร์ตแสดงสดแบบทั่วไปอะทุกคนมันคือมันคือ
อ๋อ
การรวม การรวม moment ดีๆ รวม
แม่แม่จีที่เยอรมันบอกว่าไม่ได้มีโอกาสไปแต่แม่มอบแม่ซื้อบัตรแจกไปแล้วสิบใบอุ้ยแม่
ค่ะ อ๋อค่ะ
สิบใบนี้ก็เป็นเงินหลายบาทนะฮะ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆรับบัตรแล้วขอบคุณครับป้าป้ายายซื้อ
แม่แจกแล้วในบ้านเอบี
วี ไอ พี อุ้ยขอบคุณครับผม เจอกันวันนั้นยังไงก็ต้องมีผมอยู่แล้ว
ส่วนมาก
อยากจะเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากัน จะมีผมอยู่ช็อตหนึ่งแน่นอนยังไงก็ต้องมีผมแต่ว่าคือมันเป็นคอนเสิร์ตของแอนผมอยากให้ทุกคนอิ่มในทุกๆความรู้สึกที่มีต่อแอนอรดีได้ฟังเพลงได้อิ่มกับหลายๆ moment ของเรา นะครับ <laughs> นครสวรรค์ก็ไปค่ะพี่สุภดาไปเด้อ นะเจ้าแม่ธุรกิจเมืองสารคามบ้านเรา แต่วันที่
ต่อวัน มันรองรับได้สามพันสี่ร้อยที่นั่ง
ศิลปินรับเชิญมีใครบ้างนะตัวเอง
มีคุณพี่โตศักดิ์สิทธิ์
ครับพี่โตศักดิ์สิทธิ์
โบเมลดา
คุณโบเมลดา
แตงโมแซบเวอร์
แตงโมแซบเวอร์
น้องๆจาก ชิงช้าสวรรค์
นะครับชิงช้าสวรรค์ที่ที่เป็นกระแสเนาะที่ที่แบบ
แชมป์แชมป์ออเดอร์แชมป์
ที่เป็นแชมป์ที่เป็นแชมป์ of the champ มีโรงเรียนไหนบ้างครับ
ปักธงชัย โรงเรียนหล่มเก่า
ครับ
แล้วก็โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็โยธินบูรณะค่ะ
ครับมีน้องๆจากจาก จาก Champ of the Champ รายการชิงช้าสวรรค์ด้วยนะฮะ ก็คือมันก็เป็นเส้นทางของแอนแอนก็เคยผ่าน เริ่มต้นที่จุดประกายก็เหมือนในเพลงวอนปู่ซัมซุงนะก็คือ รายการชิงช้าสวรรค์จุดประกายมีความรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็น อยากเป็นนักร้องอยากเป็น ถ้าใครกดลิงก์ไปตอนนี้นะฮะ เขาจะให้เลือกเลยว่าจะเอาที่นั่งตรงไหน สามพันสี่ร้อย ที่นั่งตอนนี้
คุยได้กับแอดมินสอบถามได้เลย
นะครับ สอบถามได้ครับไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเวลาอะไรรายละเอียดต่างๆสามารถสอบถามแอดมินได้และทีนี้ เอ่อ จะบอกว่า รอไปซื้อหน้างานได้ครับ แต่ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือก
เลือกไม่ได้ อืม
นะฮะ ที่นั่งเราอาจจะไม่ได้เลือก อยากให้ซื้อตอนนี้เลยวันนี้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆหรือเราอาจจะไม่ได้ย้ำอะไรอีกแล้วเพราะว่าช่วงต่อไปนี้ครับ สามสี่ วันนี้เป็นช่วง
น้องยางขยูง
บ้านหนองยางอุทุมพรพิสัยครับตำบลขยูง อยู่ไกลๆเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับ
ของพ่อทำไมมีสัญญาณดีจัง
แม่จองไว้แล้วแต่พอดีมีธุระไม่ได้ไปก็เลยยกให้ คนในบ้าน เอ บี ที่อยากไปเขาดีใจมากแม่ก็ดีใจค่ะโอ้ได้เช่นเดียวกันครับแม่ถือว่าได้
ค่ะ
support แล้วนะ
พี่โตราคาบัตรเท่านี้หายากใช่แล้วค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญก็คือ สิ่งสำคัญคือหนูว่ามัน